ครับ มาดูกันนะครับสิบวิธีที่ว่านั้นนะครับ อ่ะสมมุติเราเริ่มตรวจเอ่อเราเอ่อให้คุณหมอเริ่มตรวจที่วันจันทร์เป็นหลักนะครับ ถ้าเริ่มตรวจที่วันจันทร์งั้นวันที่ติดกันก็คือวันอังคารก็จะตรวจไม่ได้นะครับ ก็จะต้องไปตรวจที่วันพุธ นะครับ งั้น วันพฤหัสก็จะตรวจไม่ได้ก็ต้องขยับไปตรวจวันศุกร์ นะครับนี่ก็เป็นแบบที่หนึ่งนะครับเอาล่ะ เอาเป็นจันทร์กับพุธไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ตรวจวันศุกร์ก็สามารถเลื่อนไปตรวจวันเสาร์ ถ้าวันเสาร์ยังไม่ตรวจอีก รักษาจันทร์กับพุธไว้ก่อนนะเอาเป็นจันทร์กับพุธไว้ก่อนถ้าเสาร์ยังไม่ตรวจก็ เป็นวันอาทิตย์ได้ นะครับ จันทร์พุธนี่หมดแล้วนะครับเพราะว่ามันชนวันอาทิตย์แล้วนะครับ จันทร์พุธหมดแล้วอ่ะ ก็เป็นจันทร์พฤหัส นะ ถ้าเป็นพฤหัสก็แปลว่าวันศุกร์ตรวจไม่ได้ครับนะเพราะมันติดกับวันพฤหัส นะศุกร์ตรวจไม่ได้ก็เป็น เสาร์ นะครับ จันทร์พฤหัสยังได้อีกไหม นะ ถ้าเสาร์ไม่ตรวจก็เลื่อนไปอาทิตย์อ่ะ อันนี้ก็ชนวันอาทิตย์แล้วเนาะ โอเค ก็ เปลี่ยนเป็นจันทร์ศุกร์นะครับเลื่อนจากพฤหัสเป็นศุกร์นะจันทร์ศุกร์ นะ ถ้าตรวจวันศุกร์ก็แปลว่าวันเสาร์ตรวจไม่ได้ก็ เป็นวันอาทิตย์ นะ เอ๊ ถ้าวันศุกร์จะเลื่อนไปอีกอาจจะเป็นจันทร์เสาร์จะได้ไหม ไม่ได้แล้วสินะครับ นะเพราะว่าถ้าตรวจวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ตรวจไม่ได้ถ้าวันอาทิตย์ตรวจไม่ได้มันก็ไม่มีแล้วสิมันก็จะไม่ครบสามวัน นั่นแสดงว่า ถ้าวันแรกเริ่มตรวจเป็นวันจันทร์เนี่ยตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ อ่านะ ต่อไปถ้าวันแรกที่ตรวจเป็นวัน อังคาร ก็แปลว่าวันพุธจะตรวจไม่ได้ ก็ต้องไปตรวจวันพฤหัส นะ ถ้าตรวจพฤหัสก็แปลว่าศุกร์ตรวจไม่ได้ ก็ต้องไปตรวจวันเสาร์ รักษาอังคารพฤหัสเอาไว้ นะถ้าไม่ตรวจวันเสาร์ก็เลื่อนไปตรวจวันอาทิตย์ก็ยังได้ ต่อไปนะครับ เป็นอังคาร แล้วก็ศุกร์นะครับขยับจากพฤหัสไปเป็นศุกร์ นะครับอังคารศุกร์ ถ้าศุกร์ตรวจแปลว่าเสาร์ตรวจไม่ได้ ก็ขยับไปเป็นอาทิตย์ได้ นะ ก็แปลว่าถ้าตรวจวันแรกเป็นวันอังคารเนี่ยตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ขยับวันแรกเป็นวันพุธบ้าง งั้นพฤหัสจะตรวจไม่ได้ ก็เป็นศุกร์ ถ้าตรวจวันศุกร์ก็แปลว่าวันเสาร์ตรวจไม่ได้ ก็จะต้องไปตรวจวันอาทิตย์ นั่นแปลว่าหมดแล้วนะครับ นะมันชนวันอาทิตย์แล้วนะครับ นะ สมมุติถ้าจะเริ่มตรวจวันพฤหัส นะศุกร์ก็จะตรวจไม่ได้ก็ต้องเป็นเสาร์ นะมันจะทำให้วันที่สามเนี่ย ไม่มี แปลว่าหมดแล้วครับ งั้นมานับกันดูนะครับว่าได้กี่แบบนะครับ นี่แบบที่หนึ่งนี่แบบที่สองนี่แบบที่สาม แบบที่สี่ แบบที่ห้าแบบที่หก แบบที่เจ็ด แบบที่แปด แบบที่เก้า แบบที่สิบ โอเคเนี่ยครับสิบแบบ